วันนี้ดีใจมากในที่สุดก็ได้มาร้านที่อยากมานานมาก ร้านนี้ก็คือร้านเจ้เหมยสุกี้ยูนนานเราไม่ต้องไปจีนเราก็สามารถกิน สุกี้ยูนนานได้อยากบอกว่าอันนี้เป็นไซส์เล็กไซส์เล็กนี่อยู่ที่ 1,200 บาทไซส์ M อยู่ที่ 1,500 บาทถ้าเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ L ซึ่งคิดว่าน่าจะใหญ่พอๆกับกะละมังซักผ้าอยู่ที่ 1,700 บาทแล้วก็ผักเห็ดเส้นอันนี้คือเติมฟรีได้เรื่อยๆแต่ว่าข้างในนี้จะมี <coughs> เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นมีทั้งหมด9ชั้นโอเคชั้นที่1คือ ผักกาดเจ้าหม่อมซึ่งกูไม่รู้ว่าคืออะไรอันที่2คือไก่กระดูกดำมันก็คือไก่ดำอะดำดำแบบไม่เหมือนที่เคยเห็นอะคือดำจนถึงกระดูกอะอันนี้คิดว่าไก่ดำของแท้แล้วก็ชั้นที่3คือหน่อไม้จีนชั้นที่4คือเผือกชั้นที่5คือฟองเต้าหู้ชั้นที่6คือแฮมยูนนานชั้นที่7คือหมูชุบแป้งสมุนไพรชั้นที่8ลูกชิ้นปั้นชั้นที่9คือไข่ม้วนทรงเครื่องซึ่งมันรวมอยู่ในนี้แล้วส่วนผักเติมฟรีไม่ใช่มีแค่สุกี้นะก็มีอาหารอย่างอื่นแต่คิดว่าถ้าสั่งมาก็คงจะกินไม่หมดหมูหมดเลยไม่มีเนื้อ ลูกชิ้นปั้นโหน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มมีความเผ็ดนิดๆลูกชิ้นคือแบบลูกชิ้นแท้คือแบบไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลยเนื้อล้วนๆหมูชุบแป้งสมุนไพร หนุบหนุบลื่นๆคิดว่าชุดนี้กินได้ประมาณ 4-5 คนอันนี้ขนาดชุดเล็กนะ แต่ <coughs> ถ้ามาทั้งหมู่บ้านต้องสั่งไซส์ L แฮมยูนนานคล้ายๆกับหมูสามชั้นนะโอ้ นี่คือแฮมยูนนานมีความแบบว่าหมูสามชั้น อร่อยกว่าแฮมปกติอ่ะ มันคล้ายๆแหนมอ่ะต่อมาฟองเต้าหู้ของแท้จ้า ลวกปากไว้เนี่ย อร่อยลื่นต่อมาอันนี้เผือก มันจะลวกปากป่ะ ร้อนร้อนร้อนโอ้โหเพดานพัง ร้อนนี่หน่อไม้จีนโหเพดานพัง หน่อไม้จีน หน่อไม้จีนอร่อยไก่กระดูกดำดูความดำดำถึงกระดูกจริงๆไก่
มันจะปึงปังมากกินไก่ดำ
อะไรนะ อะไรนะ
กินไก่ดำมันจะปึงปังมาก
แค่นี้ยังปึงปังไม่พอเหรอ
ไม่พอ
ผักกาดเจ้าหม่อมอ๋อนี่ไง อันนี้ผักกาดเจ้าหม่อมน่าจะเป็นผักกาดชนิดหนึ่ง ร้อนร้อนร้อน น้ำชาจ้า ที่ชอบที่สุด อันดับหนึ่งเลยคือไข่ม้วนทรงเครื่องสองคือหน่อไม้จีนสามคือฟองเต้าหู้คือแบบดีดีมากจะกินสามอันนี้รวมกันยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้นะสุดยอด
อืม
อร่อย
在中国你试过吗？
这个我没有吃过，没有吃过云南，吃过重庆火锅，辣辣的。
嗯，
ที่นี่มีน้ำซุปหม่าล่าด้วยนะใช่ไหมตอนนี้นั่งกินมาประมาณ 15 นาทีแล้วคือแทบจะไม่มีอะไรลดลงเลย มันลึกมากอ่ะหม้อมันลึกมาก เอาจริงๆร้านนี้คือแบบเกินคาดมากอร่อย
เยอะด้วยนะเห็นว่า
<coughs> ได้เยอะตอนแรกเปิดดูเมนูใช่ป่ะคิดว่าราคามันแบบสูงไปนิดนึงไซส์ S นะ 1,200 บาทแต่พอมาเห็นหม้อแล้วก็เห็นเครื่องข้างในโคตรคุ้มอ่ะร้านนี้ไม่เหมาะกับคนที่จะมาเดทและคนที่เพิ่งฉีดโบท็อกซ์มาใหม่ๆเช่นกูเป็นต้น <laughs> คิดว่ากลับไปคงต้องไปเติมโบท็อกซ์ใหม่คือตอนแรกเห็นในรูปคิดว่ามันจะเลี่ยนแต่จริงๆไม่เลี่ยนเลยโอเคอิ่มแล้วซึ่งยังเหลือเท่าเดิมโอเคอิ่มละจุใจละแล้วก็กินไม่หมดคือกินไม่หมดจริงๆจอกนี้ข้าน้อยขอคารวะ